สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรีรัตน์นันทสุกเกษม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวารีเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก่อนสถานการณ์โควิด รายได้หลักของประเทศไทยมาจากการท่องเที่ยว ซึ่งมากถึง 20% ของ GDP ของประเทศไทยในปี 2562 ค่ะ อย่างไรก็ตาม ในช่วงระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่โควิดเริ่มระบาด จะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจในประเทศไทยซบเซาเป็นอย่างมาก ผู้คนจำนวนมากตกงาน กิจการปิดตัวลง รวมถึงการท่องเที่ยวทั้งคนในประเทศและต่างประเทศ ก็เริ่มลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นหนูจึงคิดว่าจะทำอย่างไรให้ผู้คนสามารถท่องเที่ยวได้เหมือนช่วงก่อนที่โควิดจะระบาดค่ะ หนูจึงเกิดไอเดียเรื่องการท่องเที่ยวเชิงเสมือนขึ้นมาค่ะ หลักการของการท่องเที่ยวเชิงเสมือนนี้ จะจำลองสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ลงมาไว้ในแว่น VR โดยจะแบ่งเป็นโซนการท่องเที่ยว เป็นแต่ละภูมิภาคของโลก ซึ่งจะเหมือนกับเวลาที่เดินทางจริง ๆ เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการจำลองตั้งแต่การเดินทางผ่านเครื่องบินโดยสาร รถประจำทาง รถแท็กซี่ รถไฟ เรือ และช่องทางการเดินทางต่างๆ รวมไปถึงที่พัก ซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะได้สัมผัสถึงบรรยากาศเสมือนจริงว่าได้เข้าพักที่โรงแรมนั้นจริง ๆ ค่ะ คนที่ต้องการท่องเที่ยวสามารถเลือกโซนท่องเที่ยวได้เหมือนจะไปเที่ยวจริง ๆ เลยค่ะทำการ booking การเดินทาง ห้องพัก รถไฟ โดยโปรแกรมการท่องเที่ยว เสร็จแล้วก็จะดาวน์โหลดไปเก็บไว้ในแว่น VR และส่งมอบต่อให้แก่ผู้ซื้อบริการนี้จนถึงบ้านได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ แต่ถ้าหากนักท่องเที่ยวอยากได้บรรยากาศที่ลึกซึ้ง สัมผัสถึงกลิ่นและเสียงของธรรมชาติต่างๆ ทางเราจะมีบริการสถานีให้ โดยให้นักท่องเที่ยวเดินทางมายังสถานี เราจะจัดห้องรับรองให้แต่ละคนให้ เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้หวังว่าไอเดียการท่องเที่ยวเสมือนจริง จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศได้เป็นอย่างดี รวมถึงหวังว่าจะเป็นนวัตกรรมแห่งโลกอนาคตหลังโควิด ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดายค่ะ ขอบคุณค่ะ